เรื่องของคุณเรื่องของใครโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์ถ้ามีใครอะครับอาสานำเรื่องราวร้ายๆของคนอื่นมาเล่าให้คุณฟัง คุณจงนึกและพยายามถอนตัวออกห่างจากคนคนนี้เด็ดขาด เพราะว่าเขาอาจจะนำเรื่องของคุณไปเล่าให้คนกลุ่มอื่นฟังในทางที่ไม่ดีได้เช่นเดียวกัน แต่ว่ามีบางคนบางกลุ่มครับหลีกเลี่ยงที่จะพูดหรือเล่าเรื่องราวที่ไม่ดีของคนอื่น และเลือกที่จะพูดเรื่องราวที่ดีๆแทนที่จะพูดเรื่องราวที่ไม่ดีหรือสิ่งไม่ดี คนกลุ่มนี้สามารถที่จะนำมาเป็นที่ปรึกษานำมาแบ่งปันหรือนำมาหารือได้ เพื่อทางที่ดีและต่อยอดโอกาสในวาระอื่นๆต่อไป เพราะคนที่ดีจะไม่กล่าวร้ายหรือพูดถึงบุคคลที่สามให้เสียหาย เขาจะพูดแต่ในสิ่งที่ดีและชื่นชม เลือกพูดเลือกปฏิบัติอย่างเหมาะสม อย่างถูกต้องและเหมาะควร จึงจะเป็นคนที่น่าเคารพและยกย่องต่อไปในภายภาคหน้า เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ